สบายด
เกอร์ไม่ต้องกลัวนะ
ี สบายดีตอนเช้าสบายดีใช่ไหมทิพนายลอยลีลา
เชือกและช่วยนายลงมา ลูกศรและต่อเชือกเข้ากับลำต้นของ
สวัสดี
กินข้าวเจอข้าวพัดแม่พัดให้แต่เช้าพวกใส่ไข่
ต้นไม้
บ่ได้ใส่แครอทแครอทซ้ำ
อยากฉันอยากกินแฮมเบอร์เกอร์
เออเมื่อหน้าเมื่อแล้วมากรอบเกลือกินไหมลูก
อยากกินอันนี้
จิ้มได้อยู่บ่ล่ะ
ไม่บอกใจ
เอาก็จิ้มตัวมันได้ตีตัวมันบ่ได้ก็บ่จิ้มแล้วลูก ห่าน ซ่อมก็บ่มี เศษปางเด้อ กินข้าวพร้อมกินข้าวพร้อม กินหมากไม้คำหนึ่งกินข้าวคำหนึ่ง
วิสเกอร์ มันอันตรายในการปีนที่สูงนะ ระวังอย่าตกลงมา ผมไม่กล้าปีนที่สูงอีกแล้ว ใช่เลย เยี่ยมมาก ภารกิจกู้ภัยดับเพลิงเสร็จสิ้น
โฮโฮควรปีนหน้าต่างโดยใช้เก้าอี้หรือไม่ คุณตอบถูก อย่าปีนหน้าต่างตามใจตนเอง วิสเกอร์ควรปีนต้นไม้เล่นโดยไม่มีการป้องกันหรือไม่ คุณตอบถูก เยี่ยมมาก การปีนต้นไม้นั้นอันตรายมาก
อันนี้ใหญ่หนึ่ง
วิสเกอร์ควรปีนตู้เก็บของที่บ้านหรือไม่
เอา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 ป้าตัว เอา ยำเด้อเอา เออ
วิสเกอร์ควรปีนตู้เก็บของที่บ้านหรือไม่
อ่าเพแม่หมุนหมดเลย
คุณตอบถูก เยี่ยมมาก ตู้เก็บของล้มลงได้ง่ายๆ เด็กๆไม่ควรปีนขึ้นตู้เก็บของ
สดข้าวใส่
มีคนตกลงไปในบ่อน้ำแล้ว
เร็วๆรักโมอ่ะ
บางคนติดอยู่บนต้นไม้ เราขอเหล่านักดับเพลิงมาช่วยเหลือ
ไปอาบน้ำก่อนเด้อ ยินบอกอย่ามาจับโทรศัพท์ไปเด้อมันตกเด้อแม่ว่าใส่เคสมันแตกแม่ได้ หลายวันเด้อ บอกน้ำลูกป้าเนี่ยเด้อ
มีเหตุ
น้องถึงเสือเด้อ
ช่วยเราใส่ชุดนักดับเพลิง และเตรียมตัวให้พร้อมก่อนออกเดินทาง
มาม่า เอาไปกินด้วยไปกินอยู่ห้อง
บอนั่งกินอยู่นี่แหละจุน่อยแม่มาแป๊บเดียว
พ่ออยากไปด้วย
กิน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 ให้มันอิ่มสะเกียวกิน
มันมากรอบแล้วอันนี้ เอาอันนี้มากรอบ
บอบอบอกินข้าว เปิดเนาะ เนาะ เปื้อนถูเอา อืมถูเอาแขน กินน้ำกินกินน้ำกินน้ำ พานแม่นปะ
ปีนี้มสอง เงินเตอร์
เป็นอยู่เด็ก แล้วใส่ใส่ใส่แล้วก็ ใส่ลายเลยชิมไปชิมมาแล้วโอ้
แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ
คนหัวว่ะ
สบายดีสบายดีเด้อสุมเจ้าเมื่อกี้ข่อยกินแล้วเลย
สบายดีพี่น้องสบายดี
กลัวข่อยกินบัดนี้ เขาบ่ได้ถ่ายให้สุมเจ้าเบิ่งตอนข่อยกินบ่มีไผจับขากล้องให้ข่อย พอดีผัวข่อยย่างมาหาก็ย่างมา
ใส่แล้วแจ่วใส่แล้วแจ่วนะ
กินเส้นอีกแล้วพี่น้องเอ้ยกินเส้นอีกแล้ว กินแต่เส้น ใครบ่กินเส้นก็บ่ต้องกินเด้ออันนี้กินเส้น
คนไม่กินเส้นจ่ายแพงเสมอว่ะ
ไม่กินเส้นเนาะ ป้าตกใส่น้ำตาล บวกหนึ่ง
ผมชอบไขมัน โอ้ยฮ้อน อืม บ่อยากเลย เห็นว่า
ใครแต่ ไอ ดี เก่าเขายังจื้อเขายังเซฟเมียในโน้ตนี่
นู่นนะ
ฮะ
ได้บ่
ฮะ
ได้บ่
ได้มันเห็ดมันกำลังเห็ดอยู่
เกิดเก่าอะนะ
ฮู้ข่อยแคปหน้าจอเมียนอยู่ กดแอปกับข้อมูลเฮาล่างเฮาเอาเบอร์เก่าเข้าไปแล้วมันขึ้นมา มันก็มีแหละ
บ่มีเด้อ
นี่ โทรหาฮู้วิธีดอก อ้าสุเจ้า นั่งกินอยู่ห้านมันฮ้อนวะก็เลยแล่นย่อถ้วยข้าวเปียกเขากลับมากินอยู่เฮือน ต่อวะ
คนละภาคทางนะ
เออคนละฟากทางแล้วสุเจ้าเด้ ได้ห้านข้าวเปียกพูนบางแสงพูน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  อืม ถ้วยหนึ่งเศร้าพันสุเจ้าจักบาทก็เฮ้ย
สามพันบ่
จักบาท
สามสิบบาท
สามสิบบาทบ่ ถ้วยหนึ่งสามสิบบาทสุเจ้า ข่อยหา
มันเนาะ
ข่อยหากินแล้วข่อยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งข่อยบ่มีขากล้อง พอดีพอเขากินข่อยก็เลยถ่ายบรรยากาศให้สุเจ้าเบิ่งเขียบหมูให้เบิ่งดูเขียบหมู <laughs> หมูกรอบอะเขียบหมูกรอบ ข้าวเปียกอะนะหมูต้มเด้อสุเจ้าเด้อ
แคบหมู
อืมแล้วก็ใส่แคบหมูสามอันแล้วก็ลูกชิ้นสี่อันแล้วก็มีเลือดนำ
เลือดมันมีนะ
ทิมน้อยหามากินได้เลือดทิมน้อย อย่าลืมเข้าไปเบิ่งตัวเองเด้อ นะเพิ่นอย่าลืมเข้าไปเบิ่งตัวเองเด้อใกล้สิผ่านแล้วสิเจ้าเอ้ยยังร้อยชั่วโมงฝากไปเบิ่งช่องทิพน้อยลอลีลาหน่อยเด้อเบิ่งกันหลายๆเด้อสุเจ้า
เกินที่นี้ เกินที่นี้ก็ผ่านแล้วเนาะร้อยชั่วโมง
เออหมดเดือนนี่ก็ผ่านแล้ว
ฮอดเดือน
อันนั้นแหละว่าอยู่หักคือว่าสองสามมื้อมานี่คลิปสิลงก็คือบ่มี
มือหนึ่ง มือหนึ่งต่อสี่ชั่วโมง
อ่ะยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ห้ามื้อ
ประมาณเดือนนี้เนาะ
เนาะห้าสองสิบ
เดือนนี้ เดือนนี้ก็สิผ่านเนาะ
เดือนนี้คือสิผ่านแล้วชุมเจ้าเอ้ย
วันที่เท่าไหร่มัน
วันที่ห้ามื้อนี้
ที่ห้าแล้ว ขี้ดื้ออยู่เก่าเลย
ทิมน้อยลอลีลาวันที่นะยี่สิบสองเดือนแปดก็เต็มสี่ปีสุมเจ้าเอ้ย
เจ้าบ่ได้สำรองข้อมูลไว้
มันนั่นเด้สำรองข้อมูลใน iCloud ยังบ่ได้หักบ่ได้สำรองบ่ได้ค่อยอัปเดต WhatsApp เฮ็ดบ่
อืม
กินว่าสิกินแซ่บๆป่ะเพราะว่ากินไปหน่อยหนึ่งเพราะว่าอิ่มข่อยกะ โอ้จังแม่นซ่า
แซ่บอยู่ น้ำมันหมู มันเป็นหมูเลยมัน อิ่มแล้วพี่น้องกินกับบ่หมดซ้ำบัดนี้
บ่หมดซักนี่เจ้าข่อยกินก็ยังบ่หมดเราหายหลายเลยบ่ได้หาเลือดแต่ตอน ตอนซีนตอนเลือด ฝากติดตามช่องติดน้อยร้อยลีลาเนี่ยเด้อฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ช่องให้แหน่เด้อจุมเจ้าเด้อใกล้สิผ่านแล้วยังร้อยชั่วโมงเท่านั้นพี่น้อง
เป็นคือกันเนาะตอนไว้กินตำหลังตอนเนาะกินเส้นมันก่อน
ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ให้เด้อแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน
บาย